สวัสดีครับช่องบูมจักรเพชรครับวันนี้มีคนเรียกตัวเราไปนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ที่คอนโดเราที่คลองทองหล่อนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกันไป หาพี่ท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็น Youtuber ชื่อดังในยุคนี้เลยเรียกก็ว่าได้นะครับเรียกว่าเป็น เน็ตไอดอล วงการ นักสะสมแล้วก็ผันตัวมาเป็นผู้ที่ทำรายการให้กับคนที่มีความรู้ ได้รับความรู้กันหลายๆท่านเลยนะครับเดี๋ยวเราไปรู้จักกับพี่คนนี้กันเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับ ไป ไปไปไปเฮ้ยดูเห็นแมปยัง โอเค วันนี้แว้นไปซื้อพระพี่พอเมกะ นะครับเดี๋ยวเราไปดู สถานการณ์บ้านเมืองว่า จะเจอ แกที่ไหนน่าจะเป็นที่สตาร์บัค แถวโรงพยาบาลสมิติเวช สุขุมวิท ผมก็เลยต้อง วันศุกร์ครับศุกร์เย็น รถติดมหาโหด นั่งมอไซค์กันไปเลย จัดไป ยาวไป ใส่อะไรไป เราว่าที่นัดไว้ ตอนนี้ อยู่ที่ Starbucks กันนะครับ Starbucks สาขาไหนไม่รู้ พี่พอนัดไว้ เกือบ6 โมงครับไป เช่าพักกันดีกว่าพี่พอเรียก กลับ โอเค อย่างเม่นพี่พอนี่ตีไว้เท่าไหร่อะครับ
อันนี้องค์ดารานะครับ
เป็นดาราเลย
ครับ เอ่อ
ปู่ศรี อายุยืน อย่างองค์นี้เท่าไหร่ครับพี่
นี่ในหนังสือเล่มนี้นะ แต่พี่จำหน้าปกไม่ได้ว่าสี
อืม
สีแดงหรือสีเขียว
อืม ผมขายไป300,000แต่ตอนนี้มันน่าจะเท่าไหร่แล้วพี่
โอ้เกินเกิน
หลายเยอะเลยเหรอ
อืม หลายหลายแสนเลย
30 องค์พี่ ต้องลุย
40เอ้ย 30หรือ40
40 องค์ น่า
30ถูกต้อง 30ใช่
จะ 30
อืม ไม่เป็นไรครับคุณ
ได้พี่ ขอบคุณมากเลยวันนี้ปะทะพอเมกะวันนี้ขออนุญาตถ่ายพอเมกะเลยแล้วกันแอบถ่ายอยู่
อืม เอ้าถ่ายไว้ด้วย โอเคโอเค
เออแป๊บหนึ่งนะ ทอง
มาเร็วๆดิ ดึง
หลังทอง
50,000เหมือนกันนะ ไว
45ไม่ได้เหรอพี่
45ไปเถอะคุณ พี่ถือว่าพี่มาช้า
ไม่เป็นไรพี่อันนี้เท่าไหร่
อันนี้อยู่ที่95
95อันนี้พี่ว่าขายได้ประมาณเท่าไหร่พี่มองขายได้
พี่ว่าได้เกินน่าจะแสนนิดๆอืมใช่
แสนนิดๆเนาะ โอเค
อืม
95ไม่ต่อแล้วกันอันนี้เท่าไหร่พี่
อันนี้สวย อันนี้พี่ไม่รู้ราคาจริงว่าทุก
อืม ตอนนี้ อยู่ที่ทุนพี่กับผมเดี๋ยวผมบอกให้แป๊บนึง
โอ้ทุนพี่
ทุนพี่มันตกเท่าไหร่
ตอนนั้นน่าจะเท่าไหร่วะ27หรือเปล่า
27เหรอ ก็ ผมว่า 20ต้นนะผมว่าขายได้จริงแต่ว่าถ้าสวยหน่อยมันก็
27 อืม แต่ราคาทุนใช่ไหม
ขัดนิดหน่อยอะไรเงี้ย
22ได้ไหม
ได้พี่อ่ะโอเคจบ
อืมอืมอืม
ส่วนอันนี้ครับ
อันนี้ อันนี้อะไรนะ
พักคง
พระคงโอ้พระคงเอาไป20เพราะว่า
ทุนแพงกว่านั้นเลยเหรอ
จริงๆทุนแพงเพราะว่าพี่เล่นแรกๆเลยแล้วพี่ไปโดนมา
อ๋อโอเค
โดนหมายถึงว่าโดนราคาหวดมาอืม
คือโดนราคาแพงมาโอเค
ก็ ถือว่าโอเคแล้วพระคงตรงนี้ยิ้มให้ด้วยนะ
อืม จริงๆก็น่ารักนะ
น่ารักน่ารักเออได้ 20อ่ะได้
โอเค 20อย่างพวกนี้หลักพันมั้ง
อืม
อันนี้
เออหลักพันอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
น่าจะ น่าจะ 4-5 พัน
เออ
อันนี้ก็เหมือนกันน่าจะ 3,500 4,000อันนี้3,000แล้วกัน
อืมอืม เออเออ
อันนี้ สี่อ่ะ5,000ได้อ่ะเป็น8,000
5,000 เออ เออ
8,000พ่อจง
แต่พ่อจงแพงหน่อย
พ่อจงทุนมาเท่าไหร่
เอย องค์นี้จะถูกหน่อยใช่ไหม
ใช่พวกนี้เล่น2-3 พัน
เออ
ซื้อ ต้องซื้อ 1,500ว่ะพี่
ถือ นี่นี่นี่เท่าไหร่นะ8,000
8,000
10,000 ไปเลยอ่าโอเค
อ่ะ 10,000 จบ
อืม
10,000กับองค์นี้
องค์นี้เดิมนะแล้วก็หายากเลยพิมพ์พิมพ์พี่จำบล็อกไม่ได้
เดิม
ข้างหลัง
เอาไม่เป็นไร
ไม่โดนหรอ สวยองค์นี้ มีหน้ามีตา
อ่ะปาวเล่ล่ะจ๊ะ
ขายอยู่อะไร
ขายอยู่เท่าไหร่
เพราะว่าราคามันน่าจะตกว่าตอนนั้นพี่ได้มาประมาณ
มันลงอ่ะ
30ต้นๆน่ะ
โอ้
อืม
ข้ามไป30เลยใช่ไหม
อืมใช่
ได้มีโอกาส วันนี้นะครับได้มีโอกาสมาหาพี่พอเมกะซึ่งก็เป็นบรรยากาศตอนช่วงเย็นนะรถโค
โอ้ติดเลย <laughs> ติดมาก
ตรติด พี่พออัปเดตหน่อยตอนนี้ทำช่องแล้วมีอะไรเป็นนำเสนออยากจะบอกกับ
ใช่
FC ที่ ยังไม่ได้แบบเริ่มจะเล่นพระเลยไม่รู้จักพระเลยแล้วแบบวันนี้ พี่เข้ามาเต็มตัวแล้วอะ
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกเขาว่า อะไรบ้าง
คือเล่นพาต้องใจเย็นๆมากๆเลยแล้วก็ หลักๆก็คือที่บอกไปก็คือกุนซือต้องมีเพราะว่าเราเป็นที่ปรึกษาใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างบูมเนี่ยเป็นที่ปรึกษาได้เวลามีอะไรก็โทรหากันได้คุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็คอยนำทางได้ว่าอันนี้ควรไม่ควร
อืม อืม
เพราะว่าพระเนี่ยบางทีเนี่ยเล่นกันถ้าผิดทางนี่เงินหายเลยนะ
ใช่คือยุคนี้ผมต้องบอกก่อนว่าของปลอมเนี่ยมันเยอะมาก
เออ โอ้เยอะมาก
แล้วมันปลอมแบบ มีขั้นตอน
ใช่
มี pattern มีวิธีการที่เปลี่ยนไปเยอะ
ปลอมยันบัตรอ่ะคุณบูมบัตรนี่ปลอมแบบโอ้โห
ใช่ใช่ แล้ววันนี้คนทำปลอมเนี่ยเขาเรียนรู้กับการทำพระแท้ของวิธีการโบราณทั้งหมดแล้ว
ทั้งหมดเลยใช่ใช่
ใช้วิธีการโบราณทั้งหมดแล้ว
อันนี้น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากต้องแล้วเราเองอย่างนักสะสมเองเนี่ยดูไม่ได้เลยบางทีเนี่ยเราเข้าใจว่าเราแม่นแล้วนะ
อืม
เจอแบบนี้เข้าไปนะตายสลบหมด
อย่างเช่นหลวงพ่อปานเนี่ย
โอ้โห
สมมติงานเก๊ตัวเกรด A ดีที่สุดเนี่ย เซียนบางคนเล่นเป็นแท้ด้วยซ้ำถูกไหมแต่เขาอาจจะไม่ตั้งใจแต่คนที่ไม่แข็งแรงจริงๆอ่ะมีโอกาสก็พลาดได้
ดูใช่ไม่รู้แต่เขาอาจจะไม่ตั้งใจนะอ่าใช่ พลาดได้ใช่แล้วโอ้โหแต่หลวงพ่อปานนี่ถ้าเรื่องเก๊ก็ส่วนหนึ่งนะ
อืม
เรื่องดิ้วอุดซ่อมนี่อีกส่วนหนึ่งเลยนะ
ทะเลาะกันหัวแตก
โอ้โห แบบ
ซึ่งวันนี้คนที่อยากจะได้พระแท้สวยเนี่ย ก็อย่างแรกเลยก็คือเซียนผู้ที่พึ่งเนี่ยต้องเป็นเซียนที่ดีไม่ทำคน
ใช่ แล้วก็ ใช่แล้วจิตเขาเรียกว่าอะไรนะต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากๆแล้วก็เป็นคนที่จริงใจมากๆด้วยนะเรื่องพวกเนี้ยแล้วก็ ต้องมีประสบการณ์พอสมควร
ใช่
เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาก็หวังดีอะเขาไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ว่าบางทีพลาดแล้วบางทีเนี่ยมาอยู่ที่เราเราก็ไม่ได้ตรวจไม่ได้อะไรใช่ไหม
อืม อืม
พอถึงเวลาเราอยากจะออกเราอยากจะขายอะว่างั้นเถอะขายไม่ได้
อืม อืม
ก็เจ็บเหมือนกันเอออย่างนี้แม่งเจ็บเจ็บมาก
เพิ่งมารู้ทีหลัง ซึ่งตรงนี้มันเป็นข้อคิดที่ถ้าใครเดินเข้ามา เป็นคนจะเล่นพระเลเวลไหนก็ตามต้องระวังเรื่องนี้ให้มาก
ผมว่ามันเป็น pain point อ่ะ เขาจะคือ pain point คือจุดที่แม่งแบบคือถ้าเวลาเราเล่นพระหรือว่าเราสะสมพระจุดเนี้ยต้องระวังให้มากเลยมันเป็น
ๆครับ
pain point ของวงการเลยคือถ้าเราคิดว่าเรายังไม่แม่นเราอย่าลุยเองเราต้องมีที่ปรึกษาที่ดีเราต้อง
อืม อืม อืม
บางทีก็ต้องแห่ บูมบางทีไอ้เรื่องเนี้ยต้องแห่เหมือนกันนะ
แล้วก็ยุคนี้มันมีสังคมที่เล่นพระปลอมไปแล้วเนี่ยอันนี้คือก็น่ากลัวอีกแบบหนึ่งอันนี้น่ากลัวมาก
ตอนนี้ แล้ว YouTube เคยเจอไหมครับ toxic พวกเนี้ยโอ้โหผมก็เจอผมไม่บางทีผมเข้าใจเขานะ
เยอะมาก เยอะ
แต่เรางงว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นแต่เราก็ไม่ว่ากันอืม
คือตรงเนี้ยภาพที่วันนี้เรามานั่งคุยกันได้อย่างผมผ่านประสบการณ์ที่ต้องเจอพระปลอมต้องผ่านไอ้งานที่เป็นงานตัวเกรด
อืม
A เอ้ยโอ้โหแม่งเข้าใจผิดมานานจนสุดท้ายมารู้ว่าอ๋อมันเก๊แบบนี้แบบนี้แบบนี้จนได้มาเปรียบเทียบได้ว่าอ๋อของปลอมไอ้นี่แบบนี้ปลอมแบบนี้ปลอมแบบนี้ปลอม
โอ้โห ครับ อ่าอ่าเจอมาแล้ว <laughs> เจอ
แล้วมันก็จะมีมันก็จะซ่
ด้วยประสบการณ์อืม
อนไปซ่อนมาซ่อนไปซ่อนมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยสมมติมันทำตัวเกรดนี้มาไอ้มันแก้ตรงขอบตรงนี้อาจจะติดมันก็แก้ไปแก้มาแก้ไปแก้มาคนเล่นน่ะมันจะรู้แต่คนที่ไม่ได้เล่นอยู่ทุกวันเนี่ย
อืมอืม อืม อ่า โอ้โห
อันนี้คือข้อมูลที่อยากจะฝากว่าอย่าใจร้อน
ใช่
อย่าใจร้อนห้ามเลย
ใช่ห้ามเพราะว่าถ้าเรา เช่ามาแล้วเนี่ย ตอนนี้เป็นปัญหาเราแล้วที่เวลาออกไม่ง่ายแล้วนะ
อืม อืม
มันยากมากแล้วยิ่งเจอเก๊แล้วปุ๊บเนี่ยจะวิ่งกลับไปเนี่ยถ้าคนขายยิ่งไม่จริงใจด้วยนะเสร็จ
เสร็จเหมือนตกเหมือนเราเข้าไปอยู่ในกลไกอะไรก็ไม่รู้เลย
เงินหายจริงๆใช่ครับใช่ครับบูมอันนี้สำคัญคือผมว่าคนที่สะสมใหม่ๆตอนนี้หน้าใหม่เยอะมากที่สะสมแล้วก็อยากจะเข้ามาอยู่ในวงการสะสมพระแล้ววงการพระตอนนี้เริ่มขยาย
นั่นแหละอันนี้สำคัญนะ อืม ครับ
โซเชียลมีเดียเยอะเริ่มทำให้คนรู้จักมากขึ้น
ใช่
อันนี้สำคัญเพราะว่าถ้าสื่อเขาเรียกว่าอะไรเสพสื่อผิดเนี่ยก็เสร็จเหมือนกัน
เสร็จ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 
เสร็จมากเลยตอนนี้
วันนี้ อยากฝากไว้แค่นี้แหละมันเป็นเรื่องใหญ่ที่อยากจะคุยกันมานานแล้วว่าอยากเจอพี่พออยากจะบอกพี่พอว่าพี่พอฝากประชาสัมพันธ์ให้
อืม ใช่
FC ที่ดูอยู่อ่ะ
ครับ
ให้เรียนรู้กับการเช่าโดยที่ไม่ผิดแบบนะเพราะว่าเงินเขาสูญจริงนะไม่ใช่แบบวันนี้เขาเล่นพระมีกำไรแต่ว่าไปโดดซื้อแบบเจ๊งมาอย่างเงี้ยเราไม่รู้จะช่วยยังไงนะ
อืม ใช่ ใช่ คือทุกคนมีต้นทุนนะบูมทุกคนนะมีต้นทุนแต่เราไม่อยากให้คนที่แบบอย่างเรามาสื่อออกรายการหรือว่ามาบอกทุกคนเนี่ยเราไม่อยากให้ทุกคนโดนต้นทุนเยอะเกินไป
อืม
คือต้นทุนหมายถึงว่าต้นทุนค่าเสียโอกาสหรือต้นทุนค่าเสียจากเรื่องของการเล่นโดนพักเกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
คือพวกนี้เป็นต้นทุนหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
เราก็คิดว่าถ้าเป็นสื่อและเป็นอะไรที่ดีให้คนเนี่ยอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องเนี่ย ผมว่าเขาจะ save ต้นทุนตรงนี้ไปได้เยอะ
ใช่ ตัวเราก็ไปเจ็บมาก่อนแล้ว
ไม่เจ็บใช่
ขอบคุณมากครับพี่พอ
แต่บูม ใช่แต่บูมกับผมเนี่ยผมคิดว่าบูมก็มีจุดหนึ่งที่เจ็บผมก็มีจุดหนึ่งที่เจ็บเพราะฉะนั้นเรามาแชร์ไม่ให้คนอื่นเนี่ยเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เยี่ยมเลยครับวันนี้ขอบคุณพี่พอเมกะมากเลยนะครับวันนี้ได้มีโอกาสเช่าพระพี่พอนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ